วันนี้เราก็จะพาไปมูเรื่อง ปัวปะ
ก็จะเฉลยเลยว่าที่ที่ไปไหว้เราได้แฟนไม่ใช่เกสร ที่นี่
วัดเทพมนเทียนค่ะอุ้ย
วัดเทพมนเทียนจ้ะ
ตอนเนี้ย
ขนลุก
ทุกคนเข้าใจว่าเป็นเกสรหมดแล้วแต่พระแม่ลักษมีที่เกสรยืนงี้ไม่ใช่ฉันค่ะ
อ่ะ
<laughs> วันนี้เราจะพาไป3ที่จะบอกว่าที่
ครับ
อ่า
เนี่ยคือที่ที่พาแพรวามาไหว้
อ่า
ที่นี่คือที่แพรวาไหว้และได้
และชีได้เลยค่ะที่เดียวอีก2ที่ก็คือที่ที่คนรู้อยู่แล้วก็
อ่า
ก็คือเกสร
คือ เกสร
เกสร
อีกที่หนึ่งคือคนไม่ค่อยได้ไปไหว้ท่านคือเซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ
วัดเทพมนเทียนเนี่ยคือเป็นพระแม่ลักษมียืนคู่กับพระวิษณุ
พระนารายณ์ใช่
ใช่พระนารายณ์
พระนารายณ์
ไม่ใช่แค่คู่เดียวด้วยเขาอยู่กันทุกคู่ค่ะ
ทุกคู่ ใช่
ใช่
เอามานะขอยังไง
วันนั้นกูก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วกูก็อ่าน list ที่กูอยากได้
เทบอกให้น้อง
เปิดเหมือนพอโซ่แล้วเปล่า
ใช่
เวลาคุยกับเทพบอกตรง
จริงหรอ
บอกให้ชัดเจน
ๆบอกชัดแต่ต้อง
ได้อยู่
ใช่ไง
อยู่ในความที่แบบ
เป็นไปได้
เป็นไปได้ด้วย
ใช่
แต่ไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับใครที่มาแล้วไม่รู้ว่าจะว่ายังไงเพราะว่าเขาสามมีกระดาษให้
ใช่อันนี้คือตามรอยแพรวามาขอเรื่องความรัก
ใช่อันนี้คือแพรวาขอความรักกับพระแม่ลักษมีที่นี่ค่ะ
ใช่
จริงๆจะเรียกว่าพระแม่ลักษมีก็ไม่เชิงเพราะว่าเรา
คือเทพทั้งหมดแหละ
เทพที่นี่ทุกองค์ขอความรัก
ใช่เพราะเขาอยู่เป็นคู่คู
อยู่เป็นคู่
่
ที่ที่สองตอนนี้เราอยู่ที่เกสรวิลเลจครับ
ชั้น4
ชั้น 4 พระแม่ลักษมีหลายๆคนเนี่ยจะรู้จักที่นี่เป็นหลัก
ใช่เป็นหลักเลยอยู่ที่นี่เลยคือแลนด์มาร์คแต่ที่เนี่ยประทานพรอีกอย่างหนึ่งเขาจะประทานพรเรื่องแบบความเสน่ห์หรือ
เนาะ แลนด์มาร์คเลย
เสน่ห์
เป็น
ที่รัก
เมตตามหานิยมใช่ไหม
ที่แบบ เป็นความรักความอะไรพวกนี้แต่เป็นความรักที่
ใช่เป็นที่รัก
เอ็นด
เอ็นูดูที่นี่ทำไมไหว้ดอกบัวก็คือเหมือนที่เนี่ยเป็นที่ของเขาคนเดียว
ใช่
ที่ของแม่เขาคนเดียวฉะนั้นแม่ชอบดอกบัวสีชมพู
ครับ
สีชมพู
แต่เราต้องพับเอง
เราต้องไปผับก่อน
พับต้องไปซื้อเองทริคของเจ้คือทำอะไรด้วยตัวเองให้หมด
ตอนนี้เราอยู่ที่
เซ็นทรัลลาดแป๋วแป๋วแป๋
กูก็งง
วตรงข้ามประตูโรงเรียนหอวังเลยท่านอยู่ตรงนี้
แต่ฝั่งติดเซ็นทรัลเนาะอย่าไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะ
ใช่ฝั่งนี้นะ
ผิดเนาะ
เดี๋ยวก็วันนี้ก็เอาเท่านี้3ที่ใน
ค่ะ
ตามที่
เรื่องของความรักเปิดวาร์ปแล้วว่าแพรวาขอที่ไหนแล้วได้แล้วก็วิธีขอยังไง
ครับ สิ่งที่ท่านชอบมากที่สุด ก็คงหนีไม่พ้นการสวดมนต์นั่งสมาธิท่านชอบการปฏิบัติไม่ว่าเทพองค์ไหนก็ตามค่ะ